สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมมาทำตามโปรเจกต์ที่ผมบอกทุกคนไว้นะครับว่าเราจะใช้รถตู้คันนี้ แล้วก็เดินทางไป ไม่ว่าจะไปที่ไหน ผมทำรายได้จากการขายพระเครื่องนะครับ แล้วก็คนที่มาเช่าบูชาพระเครื่องผมทุกคน เราจะเอารายได้ส่วนหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะขาดทุนหรือกำไรเท่าไหร่ก็แล้วแต่ รายได้ส่วนหนึ่งจากการทำธุรกิจพระตรงนี้ เอามาซื้อข้าวสารอาหารแห้ง เวลาที่เราเดินทางไประหว่างทางเนี่ย ทุกคนจะเห็นนะครับ เราจะเจอคนจร คนยากไร้ หรือว่าคนที่แบบไม่มีบ้าน ไม่มีที่พัก นอนตามศาลา หรือว่าเก็บของเก่าเก็บอะไรเงี้ย อะไรวะ <laughs> หรือคนที่เรามองด้วยสายตาเราดุลพินิจเรา หรือคนทำงานเหนื่อยๆนะครับพ่อค้าแม่ขายหรือว่าคนใช้แรงงานอะไรเงี้ย เราก็จะมีข้าวสารอาหารแห้ง หรือว่าขนมหรือของที่ทานได้นะครับ เอาไปแบ่งปัน ตอนนี้รายได้ส่วนหนึ่งที่ผมได้มา ผมจะแบ่งเป็น 60 40 ก็คือเป็นเงินสดส่วนหนึ่ง แต่เงินสดเราจะไม่เน้นว่าจะให้เฉพาะคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้เมา
อืม
บางทีเราเจอคนจรคนเหล้าคนกินเหล้าคนเมาก็มี แต่ว่าเรามองในแง่ดีว่าอย่างน้อยๆเขาต้องมีอาหารประทังชีวิต ก็เราจะเลือกเราจะใช้ส่วนหนึ่งเป็นซื้อข้าวสารอาหารแห้ง
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเราจะเอาเป็นเงินสด
ใช่
ไว้เผื่อช่วยเหลือด้วย หรือบางทีเจอเด็กเล็กเด็กแดงแบงค์100แบงค์20อะไรงี้ก็แบ่งๆกันได้นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่
ห้างสรรพสินค้า
โลตัสนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อของกันนะครับ ก็เอาของที่แบบทานได้เลย ผมจะเน้นของที่ทานได้เลย ไม่ต้องเก็บนาน เป็นมาม่าปลากระป๋อง ขนม นม ขนมปัง อะไรประมาณนี้นะครับ ข้าวสารรอบนี้เราไม่เอานะ ข้าวสารเราไม่ซื้อเพราะว่าบางทีแบบบางคนหนัก
ไม่มีหม้อ
ไม่มีหม้ออะไรเงี้ยนะครับ อย่างน้อยถ้ากินก็กินมาม่าเลยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลย พร้อมแล้ว ไป ยารักษาโรคด้วยครับ ตรงนี้นะครับ ลงทั้งเราซื้อถังด้วยไว้ใส่ของไว้บริจาค นี่ครับสำหรับรอบนี้ มองเหมือนไม่เยอะครับแต่ว่าเราอัดแน่นด้วยอยู่ข้างในนี้ครับทั้ง3ถัง รอบนี้ใช้งบประมาณไปที่
4,700อะ
4,756 บาทนะครับ เราก็ยังมีงบประมาณเหลือสำหรับเป็นเงินไว้บริจาคส่วนต่างหากก็คือประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับเราตั้งงบไว้ที่ 7,000 รอบนี้นะครับ เอาของขึ้นรถกันดีกว่า
อันนี้ก็ไม่เหมือน ก็ถ้ากองไหนไม่เยอะนะอันนี้ก็เล่น นี่
และนี่คือทั้งหมดครับ แล้วก็ส่วนต่างเราก็จะมี น้ำดื่ม
ตา
คุณพ่อสายโหดให้ด้วยนะครับ
นี
เดี๋ยวเราจะก็คือเราจะไว้อย่างนี้นะครับ
่
แน่นๆเลยนะครับ ก็คือในกล่องเนี่ย อัดแน่นหมดเลยตามที่เห็นเลย แต่ว่าเราจัดเพื่อให้ความเป็นระเบียบเรียบร้อยโดยการซื้อถังมาเพิ่มนะครับ เราเจอแล้วก็อาจจะแบบดูตามความเหมาะสมบางทีก็อาจจะยกให้ทั้งแพ็คเลยบางทีก็อาจจะแบบแยกใส่ถุงหยิบใส่ถุงพลาสติกให้นะครับผมก็มีเครื่องดื่มด้วยเผื่อบางทีเครื่องดื่มชูกำลังอะไรอย่างนี้น้ำดื่มมาม่าขนมทานได้เลยนะครับ
ครับ
อ่ะรอบนี้งบ 7,000 บาท
4,700
ไม่ใช่รวมเงินสดที่เราจะต้องไปนี่ด้วยนะครับก็ใช้ในงบ
อ๋อ
7,000 บาทแต่ว่าเราจะ
โอเค
on tour ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แล้วเจอกัน ครับ พอดีว่าเรามาที่ซ่อมรถที่ เดี๋ยวนะ
วิภาวดีสิ
วิภาวดี พอดีเราเจอเขาใจดี แป๊บนึง เขาดูแลเราดีมาก
เรียกแท็กซี่ให้เราด้วย
เรียกแท็กซี่เดินไป
ปากซอยอ่ะ
เดินไปเรียกแท็กซี่ถึงปากซอย
ถังหลัง อืม
โอเคข้างหลังก็ไม่มีลูกถามแล้ว
อ๋อ
นั่นมีลูกน้อย ออกวันนี้ไปแล้วกัน เนาะ
ครับ
ไป โอเค ครับสู้ๆนะพี่นะขอบคุณมากๆเลยครับครับสวัสดีครับผมเดินทางกลับก่อนวันนี้มาจากชลบุรี ต้องเลี้ยวซ้ายเนาะ
ใช่
ขอบคุณนะครับ แค่นี้เขาก็ชื่นใจแล้วนะครับผมสถานีต่อไปเดี๋ยวเราจะรอดูกันว่าเราจะไปที่ไหนนะครับวันนี้เรา ได้เอารถมาทำติดตั้งแล้วก็ซ่อมแก๊ส เพื่อเป็นการเดินทางของเราตลอดการเดินทางคนจรคนยากไร้นะครับถ้าเราเจอที่ไหน เราช่วยได้เราช่วยไม่มากนะครับก็อย่างน้อยก็ พอได้มีชีวิต มี แรงกำลังได้ไปต่อกับอาหารมื้อนั้นๆที่เราให้ไปนะครับเราดูต่อไปที่ต่อไปจะไปที่ไหนไปครับ พอดีเลยป้าเขามีรถพ่วง ยกแม็กไปเลย เราเอาน้ำมาด้วยใช่ไหมวันนี้
นี่ไงน้ำ
ขนมด้วย
ใช่
ใช่
นี่
ครับครับผม
<laughs> เดี๋ยว ระวังขนมปิวนะ <laughs>
แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับดูยายเขาไม่ต้องแบกด้วย เป้าหมายต่อไปเดี๋ยวเรารอตลอดทางนะครับผมเมื่อกี้ผ่านมาจากบ้านเห็น2จุดแต่ว่าเดี๋ยวจะไปตอนกลางคืนเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะสะดวกไหม เราจะมาหาคนติดโควิด กินเอ็มได้เปล่า กินได้หมดเลยใช่ไหม
มันไม่มีอาการแล้วพ่อ วันนี้วันที่7วันที่8แล้ว
เออ กินไปเยอะๆ
พรุ่งนี้อยู่อีกวันหนึ่งผมก็ไปทำงานแล้วพ่อ
น่าจะหายแล้วเอ้าไปเยอะๆ ครับ ครับผม โอเคครับ ทุกคนข้างหน้าครับ เราเห็นผู้ใช้แรงงาน เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาของบนรถมาฝากให้หน่อย
มาพอดีเลย ต้องรีบนะครับ
ขอถุงมา แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงลุง
ลุงบอกรดน้ำหน่อยเฮ้ย ระวังถุงขาดนะ
ลุงเอามาฝาก ครับผม
<laughs> ลุงบอกว่าอะไร
ขอบใจมากเฮ้ย
<laughs>
แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว เดี๋ยววันหลังผ่านมาแล้วแวะมาให้ใหม่ บาย ครับ ผมเห็นหนึ่งเคสครับข้างทางเห็นแต่ป้าคุณยายแก่ๆเดี๋ยวลองไปดู ยายอยู่นี่เหรอ นอนตรงนี้ตลอดเลย ที่ยายทำอะไร ผมมีขนมมาฝากผ่านหลายรอบแล้วแวะไม่ทัน เอาแล้วคุณตาล่ะครับ อ๋อ มีแมสหนึ่ง ยายก็นอนตรงนี้ด้วย
อืม
ขนมด้วยนะ ขนมด้วยนะ
อืม มาม่า
มาม่ามาม่า
ปลากระป๋อง
ก็
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง ปลามันกินเปล่าวะ
<laughs>
เอาปลากระป๋องไปสอง
อืม
ขนมไปด้วย นี่ เห็นไหม
อือฮึ
อะไรอีกอันนี้อีก อันนี้อีกสองมา
โอเค
แล้วครับผมของคุณฝาก แล้วยายกับตานี่กินเค็มไหม พวกเค็มพวกอะไรพวกนี้กินไหม กินเดี๋ยวผมเอาเก็บมาเลย เค็มด้วย
<laughs>
ครับผม
บางคนเขาก็แวะมาแล้วก็ เอาพวกข้าวสารพวกอะไรมาให้
เดี๋ยวผมมีโอกาสผมก็จะผ่านมาเรื่อย
ตอนนี้พวก นี่มีพวกรัฐที่เอาพวกข้าวสารพวกอะไรพวกข้าวสารพวกของแห้งมาให้ด้วยแต่ตอนนี้เขาบอกว่าจะลงมาแต่ก็ยังไม่เห็นเลยวันนี้
อ๋อ
เหลือหน่อยนี่มีเลี้ยงลูกน้องสายโสด
ได้แต่ถ้าเกิดว่าผมผ่านมาเรื่อยๆผมจะแวะมาหาบ่อยๆนะครับผม
จ้า
ครับผมไปก่อนนะครับวันนี้ไปธุระ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณพ่อเจอ รถเสียข้างทาง แกก็ลงไปถามแล้วก็เอาขนมนมเนยแล้วก็เอ็มไปฝาก น่าจะเป็นสายพานขาดคุณพ่อเดินไปถาม <laughs> บิดแล้วมันไม่ไปคุณพ่อก็เลยเอาไปให้เขา
แกก็น่าจะหิวน้ำแหละ แกสตาร์ทรถอยู่นานแล้ว แต่แกบอกว่าเดี๋ยวน้องมารับเพราะว่าแกโทรบอกน้องแล้ว แกบอกว่าแกอยู่อะไรข้างหน้าอีเทิร์นอะไรอยู่ระยะหนึ่ง
อืม
แต่ถามว่ามีคนมารับใช่ไหมแกบอกแกโทรให้น้องมาแล้ว ก็ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เดินทางไกลๆแล้วไม่มีญาติพี่น้องก็แย่เหมือนกันนะ
อืม
แล้วรถแบบนี้ไม่รู้จะไปยังไงใครจะช่วย เนี่ยเห็นไหมอย่างน้อยน้ำดื่มก็ช่วยแก้คอแห้งให้เขาได้แล้ว โอเคแค่นี้เราก็ชื่นใจแล้วนะครับทุกคน ทำความดีทำไม่ยาก อยู่ที่ว่าคุณอยากจะทำหรือไม่แค่นั้นเองฝากไว้ให้คิด